พอเราพูดถึง เอ ไอ ในวงการแพทย์เนี่ย ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงก็อาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่เข้ามาทำงานแทนคนใช่ไหมครับ แต่ถ้าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นล่ะ ถ้ามันคือการทำงานร่วมกันล่ะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ ไอ กำลังจะกลายมาเป็นคู่หูหรือที่เขาเรียกกันว่านักบินผู้ช่วย ที่แบบสุดจะทรงพลังของเภสัชกรได้ยังไง คือตัวเลขนี้ต้องบอกว่าน่าตกใจมากๆนะครับ มีข้อมูลหนึ่งเขาชี้ว่าผู้ป่วยมากถึง หนึ่ง ใน สาม เลยทีเดียว เคยเจอปัญหาจากการใช้ยา หรือที่ทางการแพทย์เขาเรียกว่า adverse drug event โห นี่มันคือปัญหาใหญ่มากๆเลยนะที่ซ่อนอยู่ในระบบสาธารณสุขของเรา แล้วจะเป็นยังไงล่ะ ถ้าเราสามารถมองเห็นเหตุการณ์พวกนี้ได้ล่วงหน้า คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย มันคือสิ่งที่แบบผลักดันให้นักวิจัยต้องเริ่มมองหาเครื่องมือใหม่ ๆ ที่จะมาช่วยป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงกับผู้ป่วย โอเคครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาทำความเข้าใจภัยเงียบที่ว่านี้กันก่อนดีกว่า ว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งมันก็คือความผิดพลาดในการใช้ยานั่นเองครับ เป็นปัญหาที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริง ๆ คือความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่คุณหมอสั่งยา ไปจนถึงเภสัชกรจัดยา แล้วก็ไปจนถึงมือผู้ป่วย โอ้โห พอมันมีจุดที่ต้องระวังเยอะแยะขนาดนี้ มันก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไมสายตาของมนุษย์เราอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอ และนี่แหละครับคือจุดที่เทคโนโลยีจะก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในฐานะของนักบินผู้ช่วย ที่ว่านี่แหละครับ ย้ำอีกทีนะว่ามันคือ เอ ไอ ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่ใครนะครับ แต่เพื่อเข้ามาทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเลย จุดเนี้ยสำคัญมาก ๆ เลยครับ เราต้องปรับมุมมองกันนิดนึง จากคำว่า artificial intelligence ที่หลายคนได้ยินแล้วอาจจะกลัวว่าจะมาแย่งงาน ให้มองเป็น augmented intelligence แทน หรือที่เราเรียกว่าปัญญาเสริม ซึ่งเป้าหมายของมันเนี่ยคือการนำให้ผู้เชี่ยวชาญเก่งขึ้นไปอีกขั้น คือมาเสริมไม่ได้มาแทน และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันเลยดีกว่า นี่คือโครงการวิจัยจากสิงคโปร์ครับ เขาสร้างแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า nextrx dot A I ขึ้นมา ซึ่งมันก็ทำงานเหมือนเป็นระบบนักบินผู้ช่วยอัจฉริยะนั่นแหละครับ ที่คอยตรวจสอบความปลอดภัยในการสั่งยาอยู่ตลอดเวลา แล้วความเจ๋งของ เอ ไอ ตัวนี้คือมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันถูก train ถูกฝึกฝนจากข้อมูลจริง ๆ ของผู้ป่วยเบาหวานจำนวนมหาศาลเลย คือเป็นข้อมูลจากเคสจริงกว่า สามหมื่น คน ใบสั่งยากว่า ห้าแสน รายการ นี่แหละที่ทำให้การวิเคราะห์ของมันแม่นยำ แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์หน้างานจริง ๆ เอาละพอมีเครื่องมือจริง ๆ แบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วพอเอาไปใช้จริงล่ะ ผลลัพธ์มันเป็นยังไง มาดูกันครับว่านักบินผู้ช่วยคนนี้เนี่ยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ลองนึกภาพตามนะครับ จากเดิมเนี่ยเภสัชกรต้องมานั่งไล่เช็คใบสั่งยาทุกๆใบเลย แต่พอมี เอ ไอ เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ช่วยคัดกรองให้ก่อนเลยครับ แล้วก็ชี้เป้าให้เลยว่า เฮ้ เคสนี้เสี่ยงสูงนะ ทำให้เภสัชกรสามารถพุ่งความสนใจไปที่เคสสำคัญสำคัญได้ทันทีเลยครับ คือทำงานได้ตรงจุดมากขึ้นเยอะ และนี่ครับ คือผลลัพธ์ที่ต้องบอกว่าพีคที่สุดเลย ดูจากกราฟจะเห็นชัดเลยว่า ถ้าให้คนทำงานคนเดียว ความแม่นยำอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าให้ เอ ไอ ทำงานคนเดียว ก็ดีขึ้นมาหน่อยที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่พอให้คนกับ เอ ไอ ทำงานร่วมกันเป็นทีม ความแม่นยำพุ่งไปถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยครับ โอ้โห นี่คือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าแนวคิดปัญญาเสริมเนี่ยมัน work จริง ๆ แล้วผลลัพธ์มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ความแม่นยำนะครับ มันยังตีเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้แบบมหาศาลเลย แค่เริ่มจากหอผู้ป่วยศัลยกรรมที่เดียวก่อนนะ เขาคาดการณ์ว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ถึงปีละกว่าแสนสามหมื่นดอลลาร์เลยทีเดียว ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เขายังคาดอีกว่าจะช่วยลดอาการไม่พึงประสงค์จากยาได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งพอคิดเป็นเงินแล้วเนี่ยก็คือประหยัดเพิ่มไปอีกปีละเกือบเกือบเจ็ดหมื่นดอลลาร์เลยนะ แต่บางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็ได้ครับ แต่เป็นเรื่องของเวลา เอ ไอ ตัวนี้ช่วยประหยัดเวลาของทั้งเภสัชกรและคุณหมอได้รวมๆแล้วเกือบ สามร้อย ชั่วโมงต่อปีเลยนะครับ ซึ่งเวลานี่แหละที่พวกเขาสามารถเอาไปทุ่มเทกับการดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้น และนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของการมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย แน่นอนครับว่าพอมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับความท้าทายและความรับผิดชอบชุดใหม่เสมอ งั้นเรามาดูกันต่อเลยว่ากฎการบินสำหรับนักบินผู้ช่วย เอ ไอ คนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องคิดถึงบ้าง ทีมวิจัยเขาใช้คำเปรียบเทียบที่แบบเห็นภาพมากๆเลยครับเขาบอกว่าการพัฒนา เอ ไอ ในวงการสุขภาพเนี่ยมันเหมือนกับการสร้างเครื่องบินไปพร้อมๆกับบินไปด้วย คือมันต้องทั้งพัฒนาทั้งทดลอง แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ในขณะที่ก็ต้องให้บริการผู้ป่วยจริง ๆ อยู่ด้วย ซึ่งมันเป็นภารกิจที่ท้าทายแล้วก็มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นต้องมีกรอบการกำกับดูแลที่ชัดเจนมากๆครับ ไล่ไปตั้งแต่เรื่องที่ดูเหมือนจะเล็กๆ อย่าง ระวังอย่าไปเชื่อ เอ ไอ มากเกินไปจนเราทักษะฝ่อ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วย หรือการทำให้แน่ใจว่า เอ ไอ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยุติธรรมปราศจากอคติจริง ๆ และสิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ ทีมวิจัยเขาไม่ได้มองแค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวนะครับ แต่เขาเชื่อมโยงทุกอย่างเนี่ยกลับไปที่หลักจริยธรรมทางการแพทย์ สี่ ข้อพื้นฐานเลย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะล้ำหน้าไปแค่ไหนก็ตาม แต่หัวใจสำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นการดูแลผู้ป่วยให้ดีที่สุดเหมือนเดิม เอาละครับ เรามาถึงส่วนสรุปกันแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาย้ำกันอีกที ถึงบทบาทที่แท้จริงของ เอ ไอ ในโลกของเภสัชกรรมกัน เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ เอ ไอ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่เภสัชกรเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เข้ามาเป็นเครื่องมือที่ช่วยขยายหรือเสริมความเชี่ยวชาญของพวกเขา ให้มันคมขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีก และผมอยากจะปิดท้ายด้วยคำพูดที่ทรงพลังมาก ๆ จากทีมวิจัยนะครับ เขาบอกว่าความท้าทายที่แท้จริงในอนาคตเนี่ย มันไม่ใช่แค่การแข่งกันสร้าง เอ ไอ ที่ใหญ่ขึ้นหรือฉลาดขึ้นเรื่อย ๆ แต่มันคือการสร้างระบบที่บุคลากรทางการแพทย์ไว้วางใจได้จริง ๆ ที่สามารถบูรณาการเข้ากับการทำงานของพวกเขาได้แบบไม่สะดุด และที่สำคัญคือมีธรรมาภิบาลที่ดีคอยกำกับดูแลอยู่ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดข้อหนึ่งนะครับ ที่มันอาจจะไปไกลกว่าแค่เรื่องของเภสัชกรรมด้วยซ้ำคือในวันที่ เอ ไอ กลายเป็นนักบินผู้ช่วยของทุกๆอาชีพแล้วจริงๆอ่ะบางทีความหมายของคำว่าผู้เชี่ยวชาญที่เรารู้จักกันมาตลอด อาจจะต้องถูกนิยามกันใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ